ทองดี หมาวัดที่ผมเก็บมาเลี้ยง มันเห่าไม่หยุดใส่กำแพงบ้านตอนกลางคืน จนทุกคนรำคาญ คิดว่าเป็นหมาบ้าไปแล้ว คืนนั้นผมตื่นมากลางดึกเพราะเสียงทองดีคำรามผิดปกติ เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูสิ่งที่มันเห่า เห็นเงาสีดำคล้ายกระสือกำลังพยายามเลื้อยเข้าห้องลูกสาวผม ผมรีบวิ่งไปดู แต่ก่อนถึงห้อง ทองดีก็พุ่งเข้าใส่เงาปริศนานั้น พร้อมกับปลอกคอของมันที่ส่องแสงสีทองออกมา ปลอกคอที่พระวัดให้มาตอนที่ผมรับทองดีมาดูแล มันไม่ใช่แค่ปลอกคอธรรมดา แต่มันคือเครื่องรางที่คอยปกป้องผมกับครอบครัวจากสิ่งชั่วร้าย กระสือตัวนั้นกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนจะสลายไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบ ทองดีที่นอนหอบอยู่ห่างๆ ยังคงสวมปลอกคอที่ส่องแสงจางๆ อยู่ในมือผม ทำให้ผมเข้าใจแล้วว่า ที่แท้มันไม่ใช่หมาบ้า แต่มันคือผู้พิทักษ์ที่แท้จริงของบ้านเรา